สวัสดีนะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้ มาเจอกับพ่อตานะครับ เอ้ย เมื่อวานนี้ก็ตรงนี้นะครับที่มายกล้อกัน <laughs> ไม่ได้มายกล้อเอาหกล้อมาไถนา โอ้ก็ สนุกสนานดีนะครับก็ขำๆนะครับอย่าไปยึดติดอะไรมากมาย วันนี้ก็มากับพ่อตานะครับอันนี้ รับงานไว้ ห้าสิบไร่นะครับจากทางพิจิตรก็เอารถมาทดสอบก่อนนะครับ ขยับล่องใหม่ เมื่อคราวที่แล้วผมเอาไปหยอดมัน หกสิบ ล่องคู่ก็ สามสิบห้านะครับ คราวนี้มันล่องคู่มันเหมือนห่างไปนะครับ ก็เลยขยับมาสามสิบ สามสิบหกสิบ เราจะได้หรือเปล่านะครับ เอาตรงไหนดี <laughs> ดันให้มันเป็นอันนั้นก่อนไหมล่ะ มากับเครื่องมือบ่อไทยการเกษตรนะครับสำหรับเครื่องหยอด ยางก็ ปืนใหญ่คู่เหมือนเดิมนะครับ ขึ้นหลุมไปก่อน <laughs> ได้ไหมเอ่ย ติดอะไรเนี่ย ที่มันอาจจะยังไม่ค่อยเสมอนะครับ ที่มันไม่เสมอแหละเพราะว่าที่ไม่ได้เตรียมดินมานะครับ มันก็อาจจะยากนิดนึง พอ ถอยถอยถอย ทดสอบก่อนนะครับอย่าเพิ่งว่าอย่างโน้นอย่างนี้นะ ลองดูว่ามันใช้ได้หรือเปล่า ตามจริงมันก็ใช้ได้แหละ <laughs> เพราะว่าผมก็หยอดของผมอยู่นะครับ งามด้วยนะอันนี้ไม่ได้โม้นะครับ ปีนี้ไร่ละ สองตันไม่ขาด ไร่ละเกียนกว่านะครับ ไปเลย โอ้เหมือนกับว่าใบ ใบนั้นมันต้านไป ดินไม่ได้ปั่นนะครับก็อย่างคันนี้แหละ ก็จะอันนี้หน่อย เอ้ย เอ้ยติดแล้ว ที่ไม่เสมอนะครับ เดี๋ยวต้องลองเอาเอาตรงที่เสมอเสมอสักหน่อยนะครับ ไถยังไถได้นะครับ ถ้าหยอดไม่ได้ไม่รู้จะว่ายังไงแหละเพราะว่ามันหยอดมันเบากว่าไถนะครับ เลย อ่าโอเคตรงนี้ที่เสมอหน่อยนะครับ ฟรีหรือเปล่าโอ้ยังฟรี ถ้าฟรีแบบนี้ต้องใส่ล้อเหล็กนะครับเนี่ย เดี๋ยววันไปหยอดเดี๋ยวจะพกล้อเหล็กไปด้วย กันพลาด <laughs> ถ้าใส่ล้อเหล็กมันน่าจะโอเคแหละมันก็น่าจะ ไปดีนะครับ เพราะว่าอันนี้มันไม่ได้ขับสี่เนาะถ้าขับสี่มันก็ แจ๋วเลยนะครับ พอตาคล่องมาก <laughs> โอเคสวยละ ใช้ได้ละ ได้แล้วแหละอ่า เดี๋ยวดูก่อน ต้องให้มันกบเม็ดนะครับ ถ้าไม่กบเม็ดมันจะไม่งอกนะครับผม ร่องก็ ประมาณ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ โอเคก็กำลังสวยนะครับ เดี๋ยวผมขอลองขับหน่อย ถ้าไม่ได้จะต้องพ่วงล้อเหล็กนะครับ เพื่อชีวิตที่ดีกว่า เอ้ย เดี๋ยวลองลองดูผมว่าจะหยอดตรงหรือเปล่า อ่าเล็งเป้าก่อน <laughs> ปุ๊บ อ่ะเล็งเป้าก่อนนะครับ เอ้ยบาปแล้วจมมาแล้ว เอ้ย โอ้ ใครมาทำอะไรไว้วะเนี่ยเป็นหลุมเลยเนี่ย เดี๋ยวเล็งเป้าใหม่นะครับ อืม เอ้ย โอ้อย่างนี้ต้องถ่วงล้อเหล็กแน่นอนนะครับ เนี่ยมันฟรีนะครับ ไปไปไม่ไหวนะครับ อย่างนี้เดี๋ยวตกงานไม่ได้ <laughs> ต้องถ่วงล้อเหล็ก เฮ้ยมันก็ไปได้นี่หว่า หรือว่าตรงเมื่อกี้มันเป็นหลุม ต้องเล็งเป้าไว้ตรงๆไว้อ่า อ่านี่นะครับ ได้ไหมเอ่ย ไป ดินแข็งไปหน่อยนะครับตรงนี้ ดินแข็งมาก อ่า เดี๋ยวผมจะทำ อ่าวางสายน้ำหยดไปด้วย แล้วก็หยอดหยอดข้าวโพดไปด้วยนะครับ แบบนั้นแหละเพื่อที่ว่าจะได้เสร็จทีเดียวนะครับจะได้ไม่ต้อง หลายทีเนาะเดี๋ยวผมไปดูแบบเขาก่อนนะครับ โอเคครับก็เดี๋ยววิดีโอชุดนี้จบไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ